โอ๊ย บีเอ็ม โอ๊ยป้ายแดงด้วยอะทำไงดีวะเนี่ย โอ๊ยเป็นรอยด้วยโอ๊ยทำยังไงวะ โก รับสิพี่โก ฮัลโหลพี่โก หนูเอารถไปเฉียวเขาอะทำยังไงดีอะพี่
รถอะไร
BM อะพี่
อ๋อแค่รถจักรยาน BMX เองไม่เป็นไรหรอก
ไม่ใช่ BMX BMW เนี่ย
ฮะ BMW รถแพงซะด้วย เคลียร์เองแล้วกันชบา
พี่ช่วยหนูหน่อยสิพี่ไม่คิดจะช่วยหนูเลยเหรอ ช่วยหนูหน่อยนะหนูขอร้องอะ
ถ้าจะให้กูช่วยมึงนะกูต้องขายบ้านขายรถกูไม่ช่วยมึงหรอก เราเลิกกันเถอะ
พี่โก พี่โก
บริการจากหมายเลขโทรกลับ Welcome to call
โอ๊ย
เป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย
พี่คะหนูขอโทษค่ะหนูไม่ได้ตั้งใจชนรถพี่นะคะพี่หนูขอโทษค่ะ พี่คะ
ชบา
เมยเองเหรอเนี่ย ฉันก็นึกว่าเจ้าของรถมาซะอีก
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ
คือฉันขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วฉันไม่ทันระวังอ่ะชนมาเฉี่ยวรถ BM มาแก ฉันไม่รู้จะทำยังไงดีอ่ะแกช่วยฉันคิดหน่อยดิ ไม่ดีวะ เมย งั้นเอาแบบนี้ได้ไหม ไหนๆแกก็มาตรงนี้แล้วอ่ะ แกอยู่เฝ้ารถให้ฉันก่อน ฉันต้องรีบเข้าไปสัมภาษณ์งานนะแกตอนนี้ก็สายมากแล้วว่า นะ แกนะฉันขอร้อง
แต่แม่แน็กเขาอยู่โรงพยาบาลน่ะฉันต้องรีบไปดูแล
ขอร้องนะคะถ้าเกิด ว่า ฉันพลาดงานเนี้ย ฉันตกงานแน่ๆเลยแกฉันไม่มีงานทำแน่ๆเลย เห็นแกฉันขอร้องนะคะ
อืม ไม่เป็นไรนะเมย เราอยู่เฝ้าให้เขาสักแป๊บก็ได้อะ เดี๋ยวค่อยไปหาแม่ก็ได้
ขอบคุณมากเลยนะเมยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฉันสัมภาษณ์งานเสร็จแล้วแล้วเจ้าของรถมาแล้วอ่ะเดี๋ยวฉันจะเป็นคนมาเคลียร์ค่าใช้จ่ายทั้งหมดเอง ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณนะแก เดี๋ยวรีบมานะ
ทำไมนานจังอ่ะ
ดูจากประสบการณ์การทำงานของคุณแล้วก็การศึกษาของคุณผมชอบมากเลยนะครับ
จริงเหรอคะคุณท็อป ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หนูสัญญานะคะคุณท็อปว่าหนูจะตั้งใจทำงานให้กับบริษัทนี้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
เดี๋ยวผ่านช่วงทดลองงาน1 เดือนผมจะรีบปรับเงินเดือนขึ้นให้คุณเลยนะฮะ
จริงเหรอคะคุณท็อปขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะ
รถผม นี่พวกคุณชนรถผมเหรอ
ไม่ใช่นะคะพอดี
ไม่ใช่นะนี่รถคุณท็อปเหรอคะ พอดีหนูเห็นสองคนนี้ชนรถคุณท็อปตั้งแต่ก่อนที่หนูจะเข้าไปสัมภาษณ์แล้วค่ะแต่หนูไม่รู้ว่ารถคันนี้มันเป็นของคุณท็อปหนูก็เลยไม่ได้บอกคุณท็อปอะค่ะ
ชบา ทำไมเธอพูดแบบนี้ ก็ไหนบอกว่า
ก็แกเป็นคนชนจริงๆอะฉันเห็นกับตาสองตาของฉันเลยอะ
นี่คุณ ที่คุณทำผิดแล้วมาโยนให้คนอื่นได้ไงอ่ะ
เธอเป็นคนบอกให้เฝ้ารถคันนี้เองแล้วทำไมมาใส่ร้ายกันแบบนี้อ่ะ
แกพูดอะไรของพวกแกเนี่ย
นี่พวกคุณรู้จักกันด้วยเหรอ
ก็ ผู้หญิงคนนี้เป็นเพื่อนสมัยเรียนมัธยมของหนูเองอะค่ะแต่ตอนเรียนมัธยมอะ มันก็ไม่เอาไหนเป็นเด็กหลังห้องแล้วก็จนด้วยนะคะแล้วชอบสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยอะค่ะคุณท็อป
นี่
นี่อะไรแกเป็นคนชนแกก็ต้องชดใช้ค่าเสียหายกับคุณท็อปเข้าใจไหมเนี่ย
ฮัลโหลค่ะแม่
ฮัลโหล อยู่ไหนกันล่ะลูก แม่ขอคุยกับแม็กหน่อยสิ
แม่จะคุยด้วยอ่ะ
ฮัลโหลครับแม่
มีอะไรกันหรือเปล่าลูก
อ๋อ พอดีว่าผมติดธุระนิดหน่อยอะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จธุระผมจะรีบเข้าไปเลย แล้วก็เรื่องค่ารักษาพยาบาล แม่ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้ ครับสวัสดีครับแม่
คุณคะ รถของคุณนะพวกเราไม่ได้ชนจริงๆนะคะ แฟนหนูก็ทำงานไม่ได้ แม่ของแฟนก็นอนป่วยอยู่ที่โรงพยาบาล แม้แต่ค่าผ่าตัดพวกเราก็ยังไม่มีเลยค่ะ แล้วก็ค่าชดใช้พวกเราก็ไม่มีเหมือนกันค่ะ
โถ น่าสงสารจังเลยเนาะ ก็อย่ามาเรียกคะแนนน่าสงสารเลยตอแหลอะ
นี่คุณ
เฮ้ย คุณท็อปคะ เห็นข่าวมาเมื่อกี้ไหมคะคุณท็อปมันเจ็บขาค่ะคุณท็อปแสดงว่ามันเป็นคนขับรถชนแล้วรถมอเตอร์ไซค์มันก็เลยล้มค่ะแล้วมันก็เลยทับขามันมันเลยเจ็บขามันนั่นแหละค่ะเป็นคนชนรถคุณท็อปอะค่ะ
ไม่ใช่นะคะ แฟนของฉันขาเจ็บก่อนหน้านี้แล้วนะคะ
ใช่ครับ
รถคันนี้ผมเพิ่งออกจากศูนย์มาใหม่ๆ แค่รอยที่พวกคุณชนไปแค่นี้ค่าซ่อมอย่างน้อยๆ 50,000
พวกเราไม่มีเงินนะคะ
งั้นเดี๋ยวผมลดให้ 30,000 ก็ได้
30,000ก็ไม่มีอะครับ
ขนาดลดให้ 30,000 แล้วยังไม่มีใช่ไหม ได้ เดี๋ยวรอแป๊บนึง
ไม่ได้จ่ายต่ำกว่า30,000แน่
ทั้งคุณบูชาโทษ
จริงๆแล้วอ่ะ ผมก็มีส่วนผิด ที่จอดรถไม่เป็นที่ งั้น เงิน 100,000 เนี้ยผมขอชดใช้ให้ คุณสองคนแล้วกัน เราไปเถอะ ผมเห็นความกตัญญูที่คุณสองคนมีกับแม่ และก็ความดีที่มีกับเพื่อนแล้ว หลังจากนี้ถ้าเงินไม่พอสามารถมาทำงานที่บริษัทผมได้นะ เดี๋ยวผมจะให้โบนัสแรกเข้าคนละแสน แล้วถ้ายังไม่พอใช้อีกอ่ะ ผมให้เบิกล่วงหน้าได้
งั้นหนูก็สามารถเบิกเงินล่วงหน้าได้เหมือนกันใช่ไหมคะ
ผมเปลี่ยนใจไม่รับคุณเข้าทำงานแล้ว
เอ้า ทำไมล่ะคะคุณท็อป
คุณเห็นนั่นไหม จริงๆแล้วอ่ะผมเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างก่อนที่คุณจะขึ้นไปสัมภาษณ์แล้ว แค่บททดสอบแรกคุณยังไม่ผ่าน แล้วผมจะมั่นใจรับคุณเข้ามาทำงานกับผมได้ยังไง อ๋อ แล้วอย่าลืม ค่าเสียหายลดผมด้วยนะ นี่ครับ รับไว้เถอะครับ
ขอบคุณครับ
งั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้เข้ามาเริ่มงานได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับ
หาเงิน จากไหนวะเนี่ย